ค้าบางแคด้วยประชาชนไหนบอกประชาชนมาก่อนไม่ใช่ประชาชนตายก่อนหรือเปล่าคะประชาชนตายก่อนหรือเปล่าที่นี่เมืองไทยประชาธิปไตย ประชาชนก่อน ช่วยสนับสนุนให้พวกเราทำกิน สนับสนุนให้พวกเราได้ทำกิน
เราเดือดร้อนเราต้องการที่ทำกิน
เราที่ทำกินของเราคืนมา ขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่กันหน่อยนะคะ ขอความเห็นใจให้พ่อค้าแม่ค้าตลาดบางแค พวกเรามีผลกระทบต่อครอบครัว
ไม่ได้เลยอ่ะ
พวกเรานะพ่อค้าแม่ค้าชาวบางแคทุกคนเดือดร้อนที่ทำกินวันที่5 กันยาเขาจะขับไล่ให้เราไปอยู่ที่อื่นแต่ความพร้อมของพวกเรายังไม่มีความพร้อมเพราะปัญหามันมีเยอะมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะที่ทำกินอย่างเดียวปัญหาหนี้สินปัญหาในครอบครัวอันที่สำคัญที่สุดคือปัญหาตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีขายอยู่ริมถนนแท้ๆขายของกัน24 ชั่วโมงยังขายไม่พอกินกันเลยค่ะจึงขอวิงวอนขอร้องท่านที่ดูแลในพื้นที่นี้ช่วยกรุณายืดหยุ่นหรือว่ายกพื้นที่นี้จัดระเบียบให้แม่ค้าอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ย้ายค่ะ
เราจะไม่ย้ายไปไหนครับผมรายได้ของเราเนี่ยมาจากคนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาทั้งนั้นเลยถ้าให้เราย้ายเข้าไปอยู่ในตลาดเนี่ยแล้วใครจะไปซื้อเราล่ะครับ ส่วนมากคนเนี่ยเขาก็เดินซื้อของกลับบ้านอะไร จากคนที่เดินเนี่ยคือรายได้ของพวกเราทั้งนั้นเลยถ้าไล่เอาไปในตลาดเนี่ยเราขายไม่ได้แน่นอนครับ
มันเหมือนกับเราต้องไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่
ใช่ครับ
นะคะแต่ค่าใช้จ่ายเราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์ใหม่พ่อแม่ลูกเราต้องรอกินที่เราอยู่รายได้เราวันละ500แต่ถ้าเกิดเราไปเหลือวันละ100เนี่ยพ่อกับแม่เราที่นอนอยู่ที่บ้านจะกินอะไรค่าเช่าบ้านเขาจะผ่อนให้เราไหม ไอ้ที่เราไปกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยแบงค์ยืดให้เราไหมไม่ เขาไม่รับผิดชอบในกรณีนี้
คือทางเราไม่รู้เรื่อง
อันนี้ไม่รู้ว่าทางนี้ไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้ว่าทางตลาด ผมตกลงเขาว่าต้องพาผมไปเพราะผมคนขายผมจะรู้เนี่ยเอาว่าผมตรงเนี้ยผมอยู่ได้ไม่ไปได้ไปยังไงค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่ จากบางแคไปขาย ที่ไกลๆอ่ะค่ารถอีกอะไรผมต้องบวกอยู่ในนี้จะไปรอดไหม ถ้าไปไม่รอดจะทำยังไงครับสัญญากี่ปีกี่เดือนพุ่งหอเข้ารกอ่ะมึงไปแล้วก็แล้วกันเดี๋ยวกูปลดเกษียณแล้วกูก็ไม่เกี่ยวกับมึงนะ
คือเราทำเสนอให้ทั้งหมด
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่ผมแย้งไว้ที่ประชุมเลยครั้งแรกเลยผมแย้งคน
คืออันนี้แสงฟ้าทั้งหมดเหลือประมาณ20แผง
ผมไม่ได้โทษตลาด
ไอ้ที่มาเช่านี่เราไม่สามารถสืบรู้ว่าคุณจะขายหน้าที่ไหนมาได้ทั้งนั้น แต่ว่าห้ามกินกำไร
ตรงนี้อยู่ได้ไหม
ถ้าคุณ เซ้ง จองแล้วเนี่ยจะไปเซ้งต่อไม่ได้
มีปลาไหม
ผมมีกฎอย่างนี้
น้อยมากค่ะ มีน้อยมากค่ะมีไม่กี่แผงที่มาจอง
เช็คได้เลยครับเช็คเลยฮะถ้าใครมียกออกเข้ามาเลย
หนูบอกแล้วว่า
ถ้าไม่มีการเก็งกำไรก็มีราคาเต็มแล้วป่าน